หนิงปณิตาทวงสัญญาเมพิชชนาธถ้าแต่งงานมีสามีต้องจ่ายเงิน 100,000 ให้ อ้ำพัชราภา ลบ 50,000 ให้กับตน หลังจากที่เมพิชชนาธประกาศข่าวดีกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์ในปลายปี งานนี้หนิงปณิตาพี่สาวคนสนิทดีใจสุดๆที่เห็นน้องสาวสุดเลิฟในก๊วนจะเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วพร้อมกับทวงสัญญาผ่านสื่อ ระหว่างมาร่วมกิจกรรมดร.พีคลินิก X วันก่อนที่ดร.พีคลินิก โครงการเดอะรีเจนต์สตรีท รามอินทรา หลังเคยตกลงกันไว้ว่าถ้าใครแต่งงานก่อนซุปตา อ้ำพัชราภาจะต้องจ่ายเงินให้อ้ำ100,000และให้ตนเอง 50,000 บาท รวมทั้งสัญญาการเลี้ยงข้าวสิ้นสุดลงด้วย ถามถึงเมพิชชนาธในที่สุดก็เตรียมแต่งงานในที่สุดก็เป็นฝั่งเป็นฝาสักที ในที่สุดภาระในการเลี้ยงข้าวของหนิงก็จะจบไป เรามีดีลในเรื่องข้อตกลงว่าถ้าตราบใดที่ยังไม่มีสามีเป็นตัวเป็นตน เวลาเจอกันเราก็จะเป็นคนเลี้ยงเขา สัญญานี้ก็จบสิ้นลงแล้วและช่วยกรุณานำเงิน 100,000 บาท ไปจ่ายคุณอ้ำพัชราภาและ 50,000 บาทมาจ่ายหนิงตามข้อตกลงด้วยนะคะ ทวงออกสื่อเลย เพราะตอนที่ตกลงกันไว้เขาบอกว่ายังไงเขาก็ไม่มีทางเสียเรื่องที่เขาจะแต่งงาน ตอนจะมีข่าวดีเขามาเล่าให้ฟังไหม เขาก็โทรมานี่พี่หนูมีเรื่องจะบอกพี่จะดีใจกับหนูไหม หนูกำลังจะแต่งงานแล้วนะ หนิงก็บอกว่า ฮะ เอาจริงดิคือไม่เชื่อ แต่ก็เกิดขึ้นจริงๆแล้วเราก็ดีใจด้วย คู่นี้เป็นยังไงบ้างเท่าที่เราเห็น เมย์เป็นคนที่ทุ่มเทในเรื่องความรักมาตลอดจนมีแฮชแท็กว่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็ว่าจะไม่รักเพราะเขาเป็นคนทุ่มเท ก็เชื่อว่าจะเป็นหนึ่งในอีกความรักที่เขาจะทำมันได้ดี เมย์บอกว่าเพื่อนดีใจยิ่งกว่าตัวเขาเองอีกที่มีวันนี้ ก็เพราะแรกสุดดูเหมือนไม่มีวี่แววแต่สุดท้ายก็นั่นแหละโชคชะตามันฝืนกันไม่ได้หรอก อนาคตเราไม่มีโอกาสรู้ว่าอะไรมันจะเกิด แต่พอมันเกิดเรื่องดีๆแล้วหนิงว่าพวกเราก็ร่วมกันยินดี เห็นว่างานนี้จะเป็นการรวมตัวของเพื่อนเจ้าสาวตัวท็อป น่าจะใช่นะ ตอนนี้แจกผ้าให้แล้วเอาผ้าไปตัดชุดงานเย็น งานเช้าเห็นโหวตกันอยู่ในกรุ๊ปว่าจะเอาชุดประมาณไหน หนิงอะไรก็ได้ก็โหวตกันไปเลย รวมตัวท็อปแล้ววันงานน่าจะวุ่นวายไหมหนิงว่าไม่หรอกงานที่มันเป็นงานของเพื่อนใครทำให้เกิดปัญหาความวุ่นวายทำให้เพื่อนกังวลมันก็ไม่ใช่ หนิงเชื่อว่าทุกคนก็เต็มที่จะแข่งกันสวยไหม เรื่องแข่งกันสวยแล้วแต่ใครมองหนิงอาจจะมองคนนี้สวยแต่คนอื่นอาจจะมองอีกคนสวยก็ได้ กลัวเพื่อนสวยแย่งซีนเจ้าสาวไหม ไม่หรอกเจ้าสาวเขาก็ฟิตออกกำลังกายทำนู่นทำนี่ ในฐานะที่เราผ่านชีวิตแต่งงานมาก่อนมีแตะมือกันไหมว่าดูแลตัวเองยังไงหนิงเชื่อว่าเรื่องอย่างนี้ด้วยประสบการณ์ อายุที่ใช้ชีวิตมาผ่านการผิดหวัง สมหวัง เชื่อว่าทุกคนรู้ว่าจะต้องทำอะไรนะ อายุก็ไม่ใช่น้อยๆเลข4กันหมดแล้วมันไม่ใช่เด็กๆอายุ 20 ต้นๆที่จะมาคุยกันว่าเราจะต้องทำยังไง ประสบการณ์ชีวิตของหลายๆคน มันก็สอนให้รู้ว่าทำแบบนี้มันไม่ดีนะ หนิงว่าเขาเอาตัวรอดแน่นอน เดี๋ยวก็รอดูว่างานจะออกมาเป็นยังไง